ลูเบน เนเบส
พวกเขาพยายามที่จะขึ้นเกมทางริมเส้นตลอดนะครับพยายามที่จะเจาะแนวรับฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับ
โจเอล แคมเบล
เป็นจังหวะดีแล้วครับมีโอกาสเปิดแล้ว แม่ประสานงานต่อเป็นโอกาสทองของเขาครับผู้รักษาประตูพุ่งไว้ได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย แล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับแบร์นาร์โดซิลวาจะเป็นคนไปเตะเองครับ
คริสเตียโน โรนัลโด
และลูกนี้เป็นประตูครับ นี่ครับดูจากภาพช้ามุมนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเป็นประตูที่สวยงามครับ
เซลโซ บอร์เกส
เราเปิดย้อนกลับไปให้กับเพื่อนเลยครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โหไม่ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ และนี่เป็นเกมที่สนุกอย่างแท้จริงเลยนะครับตอนนี้มาเสมอกันอีกแล้วครับ มาดูกันแบบชัดเจนอีกครั้งนะครับบอลเข้าไปตุงตาข่ายเลยครับ
ลูเบน เนเบส
เข้าไปสกัดได้ดีนะครับตัดจังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ ดูนะครับเลื่อมไป เลยจากกองหลังไปนิดนึงแล้วครับอย่างนี้ก็ล้ำหน้าแล้วครับ
โจเอล แคมเบล
แล้วครับเป็นโอกาสที่เขาจะเปิดบอลไปแล้วครับลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ ดูกันอีกครั้งนะครับสำหรับประตูนี้ครับ
ลูเบน เนเบส ไบรอัน โอเบียโด โจเอล แคมเบล
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับแฟนแฟนดูแล้วเพลินตาเลยครับ
เซลโซ บอเกส
ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลยมาเป็นโอกาสเลยครับลูกนี้ไม่เป็นประตูครับ แล้วก็ผู้รักษาประตูพุ่งไปคว้าไว้ได้เลยครับ แล้วก็เป็นลูกเตะมุมครับแบร์นาร์โด ซิลวาจะเป็นคนไปเตะเองครับ
3 minutes of added time.
ชาวกานเซโล
ดิโอโก โชต้าล้ำหน้าก่อนแล้วครับ หมดครึ่งแรกเป็นที่เรียบร้อยครับ ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมในครึ่งหลังแล้วครับ
เซลโซ บอเกส
ครับเขาทำชิ่งกันอยู่ครับ แล้วก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าไปสกัดจังหวะนี้ได้เยี่ยมมากครับ
เคนดัล วัตสัน เซลโซ บอเกส
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับผู้รักษาประตูไม่ต้องขยับนะครับบอลมาตรงตัวพอดี เขาน่าจะผ่านไปได้นะครับ และเขาก็ยิงเลยครับคริสเตียโนโรนัลโดทำได้ครับ เอาละครับนี่เป็นประตูที่2ของเขาในเกมนี้แล้วนะครับเป็นเกมที่สวยหรูของเขาอย่างแท้จริง นี่ครับดูจากอีกมุมครับประตูนี้ แม่นี่เป็นเกมที่ entertain แฟนๆอย่างแท้จริงครับ สกอร์มาเป็นเสมอกันอีกครั้งแล้วครับและยังไม่แน่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะ
เซลโซ บอร์เกส โจเอล แคมเบล ไบรอัน โอเบียโด
ครับเล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
ลูเบน เนเบส
บอลผ่านมาแล้วครับ สามตัวพุ่งไปได้สวยมากครับแล้วก็เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย เป็นลูกทุ่มของพวกเขาแล้วครับ
Substitution on the field. Going on the field is
เอาละครับและทีมของพวกเขาครับกำลังจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นแล้วครับ
number 14.
โอ้เป็นโอกาสทองในการเปิดแล้วครับ
ลูเบน เนเบส
ลูกนี้เชื่อมเกมกันได้ดี และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห มายิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ เรามาดูภาพช้ากันอีกครั้งครับ
ไบรอัน โอเบียโด
และจังหวะนี้ล้ำหน้าครับ
คริสเตียโนโรนัลโด ลูเบน เนเบส
ผู้ช่วยผู้ตัดสินครับ ยกธงขึ้นมาแล้วครับ
Going on is
แล้วลูกนี้ก้ำกึ่งมากนะครับ
Number 7.
แนวรับก็พอจะยิ้มอ่อนแล้วครับตอนแรกเหมือนว่าผู้ช่วยผู้ตัดสินจะไม่ยกแล้วนะครับ
Substitution going on now is Number 23.
การทีมของพวกเขาตัดสินใจที่จะเปลี่ยนตัวแล้วนะครับ
ลูเบน เนเบส ไบรอัน โอเบียโด คริสเตียโน โรนัลโด
ลูกนี้โชว์ได้สวยเลยครับ
ราฟาเอล เกเรโร
The fourth official has indicated at least 3 minutes of added time. 3 minutes.
ดูนะครับฟิตบอลไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้สวยครับ
ลูเบน เนเบส
และลูกนี้ยิงเลยครับเอาละครับยังมีลุ้นอยู่นะครับว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายได้บอลตรงนี้ก่อนครับ